รอดรอดธนาตัดเอง
รับใส่เกล้าเพื่อพระองค์ท่าน หน้าหน้าใช่ไหม ปัจเวลานี้ ข้ามหายิ่งเกียรติ รับคำบัญชาจากองค์พระมหากษัตริย์ ให้ข้าเป็นตุลาการในครั้งนี้ ตัดสินคดี ก่อนอื่นเลย ข้าตุลาการผู้นี้ อยากจะถาม ว่าใครกัน ซึ่งจะเป็นโจทย์ ในเรื่องนี้
ข้าพเจ้าเอง My name is ชเวตากอง
เฮ้ยวันนี้ลิเกเราโดนของ ว่าเขา
ทำไมอ่ะ
ใครมีวิชาอยากกลั่นแกล้งเขา
กูพูดกูจบสูงกูพูดไม่ถูกเหรอ My name is ชเวตากองขอเป็นโจทย์ยื่นเรื่องนี้
รับใส่เกล้าพี่ค่ะ แต่ก่อนอื่น เกล้าหม่อมฉันอยากจะถามว่า ตำหนักส่วนพระองค์ ของพระองค์ท่าน อยู่เพียงใน และเพียงผู้เดียว แต่ส่วนตำหนักของข้าหลวง พระองค์ท่านเป็นราชากษัตริย์ ไปทำที่ อะไรที่นั่นพี่ค่ะ
เออ
พระองค์ไปทำอะไรที่นั่น
เออ
บอกเขาไปสิเจ้า
เออ
จะไปขึ้นหาเหมือนกันแต่ไปไม่ทันไอ้นี่เขาเอาไปกินซะก่อน
พูดอะไรอย่างนี้
ฉันรู้แก หลักแหลกหลักแหลก
เออท่านนะ ที่ไปเห็นเนี่ยก็คือว่า
อ่า
เออ
ว่าอะไรว่าอะไร
ไปทำอะไรพี่ค่ะ
เออเมื่อคืนยามสองใช่ไหม ฝนมันตั้งเขาท่านนะ มองลงมาเห็นตำหนักดาวดีหน้าต่างเปิดอยู่ กลัวฝนจะสาดเข้าไปสู่ตำหนักดาวดีเลยดีจะไปปิดให้เท่านั้นเอง
พระองค์ท่านหวังดีเหรอพี่ค่ะ
หวังดีจะไปปิดกลัวดาวดีไม่สบาย
ขอสมาภัยด้วย ที่เกล้าหม่อมฉันได้ล่วงเกินคำถาม แม่แม่พี่พี่แฟนคลับ ถ้าบ้านใครฝนตก และเปิดหน้าต่างไว้นะแม่เนาะ ไม่ต้องไปปิดหน้าต่างนะแม่ มาใช้ราชากษัตริย์เมืองนี้เดี๋ยวเขาจะไปปิดให้
โหนี่กินสองตำแหน่งเลยเหรอเนี่ย เออ
แล้วเมื่อคืนยามสอง ใครเป็นเวรยามวะ
อ่ะอีหนูปลุก เขาไปอดหลับอดนอนมาจากไหนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ครับท่านนะ
กูถามไม่ได้ยินเหรอ ตอนนี้กูเกิดเรื่องกันใหญ่แล้ว กูถามว่าเมื่อคืนยามสอง ใครเป็นเวรยาม
ผมครับ
เป็นยังไงบ้าง
หมวดไม่อยู่หัวหมูไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
ปกติปกติพ่อมึงเหรอ
ขึ้นหากันลืมลืมลืม
เขาขึ้นหากันลืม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 เนี่ยฮะมึงมึงมึงปกติเหรอ มึงนี่แล้วกูไม่รู้จะสรรหาคำด่าอะไรมาฮะแต่เปรียบมึงเป็นควายกูอยากจะถามมึงว่า เต่ามันกินอะไรวะ เต่ากินอะไร
เอออ๋อเต่าเต่าก็กินพิซซ่าไงท่านนะ
เดี๋ยวกูบอกเลย
เอ้า
มึงมึงนี่มันบัฟฟาโล่จริงๆเลย
บอก
ไอ้ไอ้ไอ้โง่ชิบหาย
เอ้ย ท่านนะเดี๋ยวไอ้บัฟฟาโลบัฟฟาโลอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ควายไง
โอ้โห หันไปทางอื่นก็ได้
ใจเย็นๆพ่อเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ยิ่งอ้วนๆอยู่ขึ้นง่ายด้วยป่าวะ
มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย เขาขึ้นหากันเริ่มเริ่มเริ่มเนี่ย
ใคร
มานี่มานี่มานี่ เจ้าเส บัดเวลานี้ เจ้าตกเป็นจำเลย ข้อหา ขึ้นหาแม่งามห้ามนวลนางหวง ถ้าเจ้าเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายกล้าทำต้องกล้าดี บอกมา และรับความจริง ว่าเจ้าขึ้นหา ดาวดีหรือไม่
ข้าเกิดมาเป็นชายกล้าทำต้องกล้ารับ เป็นความจริง ข้าเข้าหาแม่ห้ามนางห่วงดาวดี ความผิดครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับดาวดีแม้แต่สักนิดเดียว อย่าได้ช้าเลยท่านพ่อ จงลงโทษข้าเถิด ข้าพร้อมแล้ว
ตายมึงไม่ยอมรับก็ตายอะสิ
เจ้าสเลมาร ต้องรับโทษอาญา ถึงประหารชีวิต
โอ้ย โอ้กูรับราชการวันนี้ตายซะนะ
แต่ด้วยคุณงามความดี
ที่ยังมีแต่ยังมีแต่
เคยปราบกบฏชเวมังยีได้ โทษตาย จะไม่เว้น แต่โทษเป็น จะขอไว้ ข้า จะขอตัดสิน ให้เจ้าสเลมาน จำคุกตลอดชีวิต
มันก็พอๆกันตายปะวะ จำคุกยังดีเว้ยเมิร์ฟ ทำความดียังมีวันออก เดี๋ยววันพ่อวันแม่ก็ได้อภัย
จบคดีแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ดีกว่าประหารชีวิต
แต่ ในเมื่อ คดีในวังจบแล้ว เก้าหม่อมฉัน ขอตัดสินความ ในครอบครัวเก้าหม่อมฉันจะได้ไหมพุทธเจ้าค่ะ
เชิญเถิดท่านนา
พวกมึงก็เหมือนกัน เวลาเขาเข้าหาเนี่ย ทำไมไม่เอ่ยปากร้องหรือไม่ห้ามมันไว้ล่ะ
หนูร้องแล้ว
ร้องอะไร
หนูหนูร้องแล้วหนูกรี๊ดเลยอ่ะ
คิดยังไง
กรี๊ดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แล้ว แล้วไม่มีใครได้ยินหรือยังไงฮะ
ก็ก็ก็เหี้ยน้ำมันอุดปากเอาไว้พูดไม่ได้อ่ะ
มันรู้ไงเราเตี้ย
ในเมื่อลูกสาวเก้าหม่อมฉันทำงามหน้า มันไม่คู่ควรดอก กับยศถาบรรดาศักดิ์ที่พระองค์ท่านประทานให้ เก้าหม่อมฉันจะขอปลดยศ จากแม่ห้ามนางหัวดาวดี ให้เป็น ดาวดีคนเดิม
ท่านนะ ดาวดีไม่เกี่ยวอะไรเลย ทำไมต้องปลดยศดาวดีด้วยท่านนะ
ทำไมต้องปลดยศเลยพี่ค่ะ มีไว้ทำไมล่ะ ยศแม่ห้ามนางหวง เอาไว้ผู้ชายขึ้นหาเหรอ
หลบไปไหนแล้วเจ้าเขาว่าแกด้วยเนี่ย
อยากมีผัวมากใช่ไหม อยากมีผัวมากใช่ไหม ได้ ถ้าอยากมีผัว
ท่านพ่อ
เดี๋ยวกู กูเป็นพ่อมึง จะหาผัวให้มึง
ท่านพ่อ
ทำไม
เดี๋ยววันนี้ว่านะคะท่านพ่อ
ทำไมเหรอลูก
อย่าดูอย่าว่าเดี๋ยววันนี้อีกเลย
อายเหรอลูก
แค่นี้ลูกก็เจ็บก็อายก็มากพอแล้ว
เจ้าเจ็บหรือดาวดี เจ้าบอกว่าเจ้าเจ็บเหรอลูก แต่พ่อ ผู้ให้กำเนิดเกิดเจ้ามา มันทั้งเจ็บทั้งอาย เหมือนใครเอาไฟมาจี้ กับความดีที่พ่อเคยทำได้ ถ้าอยากมีผัว เดี๋ยวกูจัดให้ ไอ้มี
ฮะ
มานี่
พ่อเรียก จะตะโกนทำไมล่ะ เดี๋ยวพระก็ตื่นบอกกับพ่อ
มึงเห็นลูกสาวกูไหม
เห็นครับ
ลูกสาวกูสวยไหม
เอาสวยสิครับ
ตอนนี้ลูกสาวกูไม่มีผัว
ครับ
กูพูดตรงๆแบบลูกผู้ชายนะ
พูดว่าไงพ่อ
ถ้ากูยกลูกสาวกูเนี่ยให้เป็นเมียมึงเนี่ย มึงเอาไหมวะ
เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอาล่ะ
อ่ะอ่ะคุณพ่อใจเย็นๆครับคุณพ่อหายใจลึกๆคุณพ่อทวนคำถามใหม่
กูนี่ไม่รู้จะอายไปถึงไหน
เออคุณพ่อถามใหม่ครับ
ยกให้เขาก็ยังไม่เอาเลย
พ่อพ่อ
กูอยากตาย
พ่อพ่อใจเย็นพ่อถามใหม่พ่อถามใหม่
มึงฟังคำกูดีๆนะ
พ่อพ่อ
ลูกสาวกูโดนขึ้นหา
ครับ
และไม่รู้ว่าเสียตัวหรือเปล่ากูก็ไม่รู้
ครับผม
และตอนนี้กูอายเขามาก
ครับ
กูเห็นว่ามึงเป็นคนหล่อ
อุ้ย
ว่ามึงเป็นคนดีการแต่งตัวมึงสุดยอด
ครับพ่อ
perfect
ครับ
กูจะยกลูกสาวกูเนี่ยให้เป็นคู่แต่งงานกับมึงให้เป็นเมียมึงเนี่ย
ครับ
มึงเอาไหม
เอาครับ
เออไม่เป็นไร ไม่เอาก็ไม่เป็นไร เห็นไหม เห็นไหม
ไอ้ ไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
อะไรพ่อ
มันกูยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ กูแค่เป็น ผู้สำเร็จราชการเฉยเดี๋ยวรอพระองค์ท่านตายเดี๋ยวกูเป็นเอง
หูไม่ดีด้วย เออด่ายังไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้นี่จะอวยพรให้เป็นยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ด้วย
มึงโง่เปล่าพี่หมี
ง้อง้ออะไรล่ะ
มึงไม่รู้ไงว่าเขาเป็นคนตัดตะเข็บ
เอาเขาบอกถามว่าสวยไหมกูก็บอกเอาเลย
เอาไปไม่เอาไม่เอาเป็นเอา มึงก็ตอบว่าไม่เอา มึงไม่มีวัวผสมกับควายล้วนๆ
อ๋อต้องพูดกลับกันไง กูจะไปรู้อะไรล่ะ
ครับพ่อ
มึงใส่อะไร อะไรอะไรเนี่ย มึงนี่จะบ้าไปใหญ่แล้วเนี่ยตั้งแต่มันหารตายเนี่ย
กูไม่ได้ว่าแค่โรงพยาบาลศรีธัญญาเรียกกูคนไข้
มานี่ ใกล้ๆกู
แต่พ่อ
กูรักมึงกูรู้จักมึงมานานเลย
รู้ครับ
ลูกสาวกู ตอนนี้กูอายมากเลย
อย่าไป
มีคนมีผู้ชายขึ้นหาลูกสาวกู
รู้ ครับ
ถ้ากูเนี่ย จะยกดาวดีลูกสาวกูให้ เมียมึง มึงเอาไหมวะ
กูไม่เอา
เออดี เยี่ยมแม่มึงนี่รู้ตัวโอ้โหมึงเจียมตัวเจียมตนน่ะดีแล้วมึงถึงดังไงถึงมีงานเยอะไม่เหมือนไอ้นั่นเลยไม่ค่อยมีงานเออดีแล้วดีแล้ว
ครับ ครับ
เออเออ
ฮะ
ไอ้มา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 
มึงไปไปเคลียร์กับพ่อก่อน
อ่า งวดที่แล้วกูโดนกับพ่อเบิ้มเนี่ยคนละสองพันห้าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หวยอะไรมึงให้หวยกูทำไมอ่ะ กูไม่แทงวันนี้กูโดนเยอะ
บอกหวย
เออ
ได้ยินเป็นหวย
เออ
ได้ยินเป็นได้ยิน
เออ
หวย
เออ
ได้ยินเป็นหวย
ไม่ดังเลย
หูไม่ดีเลยเหี้ย
เฮ้ย
เลย
ไหนลองเลยไหวไหม
เออ
เลยนะ
ครับครับครับ
ดีแล้วดีแล้ว
หวยหวยเมื่อกี้นี่คือหวย
หูไม่ดียังตาไม่ดี
เออ มานี่ มานี่
ครับท่านนะ
อย่าบอกไม่เอานะเข้าใจป่ะ
ฮะ
กูเล่นไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงเลย
พูดมาเถอะไม่ต้องเกรงใจ
ตอนนี้มึงมียศถาบรรดาศักดิ์อะไร
ทหารเลี้ยงม้า
ฐานเลี้ยงม้าใช่ไหม มึงยืนรอกูอยู่ตรงนี้
ใช่
กูรู้ เพราะมึงเคย มึงเคยมาขอลูกสาวกูแล้ว ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รักลูกกูกันจัง รักกันทั้งหมด แม่รักกันทุกคน ดู บางคนก็รัก แต่ห่วงศักดิ์ศรี ห่วงยศถาบรรดาศักดิ์ ห่วงใบหน้าของตัวเอง กลัวว่าใครจะมาด่าว่าได้
เจ้าเจ้าเขาว่าแกจะหลบทำไมล่ะเขาว่าอะไรจะพูดทำไมล่ะ
ไอ้อีกคน
ไม่ต้องเสือกกูอะ
ก็หลงว่าตัวเองรูปหล่อ perfect จะทำอะไรก็ได้ เข้าหาซะ จนหน้าพ่อบุญธรรมมันพังทลาย กินบนเรือนแต่ถ่ายบนหลังคา ส่วนไอ้ยักษ์ ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา ฉันไม่เคยเห็นใครเลย เป็นเท่าแก่เอง เป็นเจ้าบ่าวเอง โอ้โห โง่ชิบหายเลย
มึงอะไรไปขอเองเลยล่ะโอ้โห
เขาต่างรักกันหมด เขาต่างหลงกันหมด มึงรู้ไหม มึงเนี่ย มันสวยติดพ่อ
แมลงที่อะไรเข้าปากตอนนี้ บินไปแล้วมั้ง ยังไงก็กลืนเข้าไปแล้ว
กูตีนเขี่ยให้ไหม
ไม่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 บินไปแล้วมันบินออกไปแล้ว
มึงฟังกู อีกสามวันเจ็ดวัน จะให้มึงจัดพิธีการแต่งงาน ทันไหมวะ
ท่านพ่อ
ทันน่ะมันทันท่านนะแต่ว่า สามวันเจ็ดวันจะให้ฉันจัดขบวนขันหมากการแต่งงานจะให้ฉันไปแต่งกับลูกหมาที่ไหนล่ะ
เออไปแต่งกับลูกหมาเดี๋ยวกูถีบเลย
เฮ้ยเราไม่เกี่ยวหมาหมาเขาคุยกัน
ก็
ทันไหม
ทัน ทันก็ได้
ดี
ท่านพ่ออย่าทำกับดาวดีแบบนี้
ในเมื่อมึงบอกว่าทัน อีกสามวัน
ท่านพ่อ
มึงยกขันหมากมา
ท่านพ่อ
เจ้าสาวคือดาวดี เจ้าบ่าวคือมึงตะคองแล้ว
จริงเหรอท่านนะ ชยา เดี๋ยว
ดาวดี สอง
เฮ้ย เอ้า ดีใจเนี่ยแล้วนะ